คุณผู้ชมช่วยผมด้วยระหว่างการตัดคลิปฮีโร่ไปมันเข้าสิงผม
โอ้ จะมากินพิซซ่า
คุณ
แล้วตอนไปกินก๋วยเตี๋ยวรสหนึ่งหน้าสนามกอล์ฟ
ผู้ ได้ถึงชะตาแค่นี้ไม่มันจะไม่จบแค่นี้
ต่อสองชามมีคิวสองชาม
มันยังไม่จบที่คลิป2หรอกไหน เอานี่ไปกิน
อือฮึ เลยก่อนเจ้าเปิดมากันหน่อย
Enderman หัวน้องของนายไง
ติดทรงวิไลกรอบอ่ะ
ไม่ ถึง ตอนนี้
ตอนนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะพี่ของฉันนะคะ เพิ่งโดน
หมวย
นี่มัน เหล็ก
ที่ว่าเปิดน้องอ่ะ ว่าเป็นค้าเป็นไข่
เจอเหล็กใน part 2ครับ
บะหมี่หมู
เจอในภาค2 ค่ะ
อ๋อใช่อันนี้ร้านรถหนึ่งนี่มันเก่าแก่
ออกคลิปมาคลิปแรกนะคะ ยังไม่เจอเพราะยังไม่ได้ขุดนะคะ ต่อไปนะคะภาคที่2นะคะ เจอเลยถือว่าเป็นการที่รวดเร็วมากๆเลยนะคะ
โห มันเร็วเกินครับท่านผู้ชมนี่ครับขุดมานิดเดียวเองครับ อันนี้สดๆเลยนะครับ
สดๆค่ะสดๆค่ะ
โอ้ เจอแล้วเจอแล้ว
สดๆเลยค่ะ สดๆค่ะ
โอ้ค่ะ
เราของ
สดๆเลยค่ะ
มาเลยมาเลยทุกคนหิน มาหาฉัน
หิวน้ำเหรอเฮ้ย อย่างมันฮ้อนหาหิวน้ำ
รู้สึกว่าพ่อผมเป็นไรไม่รู้นะครับ
หิวน้ำให้แม่เหรอ
ขอโทษด้วยนะคะที่มีเสียงพ่อของฉันนะคะเพราะพ่อของฉันนะคะทนไม่ไหวเพราะใกล้หิวน้ำนะคะ ระหว่างนี้นะคะก็ขอให้ดื่มน้ำกันเยอะๆนะคะ แต่ไม่ใช่ก่อนนอนนะคะ ก่อน ประมาณว่าตอนเรายังไม่หลับนะคะเพราะถ้าเกิดว่าเรากินน้ำก่อนนอนนะคะ เราอาจจะฉี่ได้นะคะ
เฮ้ย โอ้ สวยเลยนะครับ
ขอตัดคลิปสักครู่นึงค่ะ
สวย